วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงเรียนบ้านตะโกล่าง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โดยมีนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2 ประธานคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค
วัฒน์นิติกาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีประธานในพิธี ท่านสสบุญยิ่งนิติกาญจนา โดย ได้รับงบประมาณสนับสนุน จากทางองค์การบริหารส่วน
นายอุเทน นุชแทน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้งเขต 1 นายนพพลทองดี ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมพิธี ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์แห่งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับนักเรียน รองรับการเรียนรู้ยุคดิจิทัล ทางด้านการค้นคว้า การเรียนรู้แบบบูรณาการ และการเตรียมความพร้อมสู่โลกอาชีพในอนาคต นายวิวัฒน์กล่าวว่า อบจ.ราชบุรี ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษา โดยเฉพาะทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในยุคปัจจุบัน ห้องปฏิบัติการแห่งนี้ไม่เพียงช่วยยกระดับศักยภาพของโรงเรียนบ้านตะโกล่าง แต่ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และพร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ